สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้กีมาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝน ล่าสุดแลงนี้มีฝนอยู่ไสแน่เนาะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแห้งขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด อำเภอเมือง อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ อำเภอศรีเมืองใหม่ ท่าบ่อ สะไคเมือง โพนพิสัย รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย อำเภอวังสะพุง หนองหิน เอราวัณ ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดเลย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอหนองไผ่ น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง อำเภอปทุมราช จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอชุมพลบุรี อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ หนองหงส์ หนองกี โนนสุวรรณ ชำนิ นางรอง ลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ และก็เกือบทั้งจังหวัดของอุดรธานี หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น และกะโคราชจ้า เป็นหยังฝนช่วงนี้คือหลาย ก็เนื่องจากกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและกะภาคอีสานของเฮานั่นเองค่ะ ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักลมกระโชกแรง และกะอาจจะเกิดฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางหม่องบางพื้นที่ อาจจะมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้เนาะจ้าเนาะคลิปนี้ กี่ขอโตวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย